พี่เบกเด็กพี่เบกพี่เบก สวัสดีครับ The RR Company ครับผม สำหรับทริป join 5นะครับ ตอนนี้ พี่เอกพี่บ๊อบกำลัง แพ็คของกันอยู่นะครับ ก็สองคนนี้เขาเสียเอฟคู่เลย ผม Interceptor 650 เหมือนเดิมครับ
If I only knew how to see things back then. Somebody pinch me now, I'm dreaming, my friend. I'm stolen away by the thieves in my head. I'm falling away, I don't need it like this.
โอ้โหไอเนี่ยทุกห้องเลยสัตว์
Just like them, just like them, just like them. I can hear it rattle in my bones. Who let the guard down? Who let your guard down? I can feel it watching when alone. I put my cards down, I tried to calm down. I can feel it running through my veins, running through my name, running through the game plan. I can tell you everything it ain't, everything that changed, everything that came down. From here, back, from here, back, from here. Take your time down and pick a name now. From here, back, from here, back, from here, back, from here, back.
มันครับรูดกันมันเลย เรียกว่าแบบคิดว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็พอได้เล่นเหมือนกันนะทาง อย่างเงี้ย ดีที่ หลาย ๆ คนที่ไม่เคยมาแต่ได้ไปฝึกที่สไลด์สคูลมาก็พอได้เอาทักษะมา
มีได้อยู่นะ
ครับพวกพี่เอกพวกอะไรอย่างเงี้ยจะได้เอาทักษะตรงนั้นมาใช้บ้างเวลาเลี้ยวโค้งอะไร
ใช่ ต้องแต่ว่าอีกอย่างที่พี่ไปเรียนแพ็คกระเป๋าอะ
เออพี่เอกแม่งกระเป๋าหล่นทุกทริปเลย ของบ๊อบก็มีปัญหานะครับไอ้เรื่อง
<laughs>
CRF ป้ายหลุดเนี่ยดีนะไม่หายเนี่ยเก็บไว้ได้เนี่ย
อ่า
มันไปหน่อยครับ
เจอ CRF แล้วก็ฮิมาลายา เดี๋ยวดูกันว่า โชคน่าจะซึมหรือเปล่าโรคประจำตัวนะฮะ
กลับบ้านไปกินยากัด
อ่า
If I only knew how to say things.
มาสัมภาษณ์พี่บอลกันดีกว่า เอาคลาสสิกมาทำอะไรครับเนี่ย
เอาคลาสสิกมาเพราะว่าทางเขาดีครับ
อ๋อทางดี
มีเซเว่นตลอดทางเลยนะครับ
เดี๋ยวหัวมุมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวก็มีอีกครับ ครับมีทุก 100 เมตรนะเซเว่นเนี่ย
อ๋อโอเค โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ไม่ผิดหวังนะครับ
ไม่ผิดหวัง
ครับถ้าพี่บ๊อบพูดว่าทางดีมีเซเว่นเนี่ยครับไม่ผิดหวังจริงๆครับ
โอเคครับก็
ต้องมาต้องมา
โอเคครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
I can hear it rattling my bones. Who let the guard down? Who let your guard down? I can feel it watching when alone. I put my cards down. I tried to calm down. I can feel it running through my veins, running through my.
นี่ครับผม ถึงแล้วนะครับแพน้ำเอ่อ ว่าน่าจะชิลอยู่นะครับขึ้นไปบนแพ ฝนตกพรำๆ ตรงนี้มีหมอกด้วยไม่รู้กล้องผมเห็นหรือเปล่า โอเค ครับผมไปกัน
Get back from here, get back from here, get back. When did this get fixed? Where did I go wrong? You were so convinced and
เขา
hold my six, I can hold my tongue. We can both exist, you're not the only one.
พี่เบกเด็กพี่เบสพี่เบส เอ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่เบสแม่งคน ไอ้เหี้ย บ๊ายบายพี่
จำได้ว่าเข้าไป
ทุกคน ลมเย็นมาก
ใช่ที่อุทยาน
คือขับมาเหนื่อยๆนี่ชื่นใจเลยอ่ะ
แต่จริงๆแสดงว่ามาแล้ว ใช่ คือจริงๆอ่ะตอนนี้มีโปรเจกต์อันนี้ที่ติดต่ออยู่อะ โอ้ลำบากลิ่ง
อุ้ย
แล้วก็น่าจะ
When summer ends, we'll make a start. We'll drive the coast to forget where we are. Let ocean breeze fill our hearts.
อ่อน เนื้อปลาเนื้ออ่อน
We'll make it a point to
ปลาอ่อนกิโลที่ เหลืออยู่
forget who we are. The crashing of waves, the sand and the stars.
มีไม้สามคน
I'm willing to stay here as long as you are.
ปลาอ่อน
No, I can't explain, make sense of it all, but I'm happy to stay here as long as you are. Some people would say how crazy we are. This journey we take would
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปเซเว่นนะครับผม
tear us apart. We worried the same, spent days in the dark.
พี่เอไปก่อนเลย
ไม่พี่เอกไปก่อน
เอ้ยดี
รักกูมากเลยนะ
ต้องให้
อุ้ยเฮียเฮียเฮียติด
คนหิวเหล้าอะไรก็ทำได้
เดินตามพี่สบายอยู่แล้ว
เอา
ข้ามไปเลยครับพี่
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ยเฮีย
อะไรของมึง
เดี๋ยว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 แดก
รีบไปพี่ช้ามันก็ไอ้นี่ไง
พี่มัวแต่เอาขาเกี่ยวไว้อะพี่โดดข้ามไปเลย
ใช่
ระวังหัวนะครับ
เออโหเออโห
เออ เออเกือบยังอุตส่าห์
เดี๋ยวก่อนมึงเอาตัว
I find it easier to breathe right by your side. Looking back at all that we gave to this life, and we still have so much time. I can't explain, make sense of it all, but I'm willing to stay here as long as you are. Crashing of waves, the sand and the stars. I'm willing to stay here as long as you are.
โอเคครับวันนี้วันเช้าวันที่2นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปยัง วัดนะครับผมที่อยู่กลางน้ำนะ ชื่อวัดปากลำขาแข้งหรือว่าคนแถวนี้เขาเรียกว่าโบสถ์จาเล็ตนะครับผม ซึ่งตัวพระพุทธรูปแล้วก็อุโบสถเนี่ยเขาทำด้วยสแตนเลส เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง
She said, yeah, baby, I'm waking up now. Summer's just a minute away. Sleeping in the clouds all day. The dynamics about to change. You're not ready. Dream about the Teton Range. Just another shoeshine, they say. Found the treasure of Forest Fen. Made it in one trip, babe. Tell me, are you sleeping now? Babe, tell me you're not sleeping now. Cross Street, baby. Tell me that you're waking up now. What time is it? Tell me that you're waking up now.
มีเพลงให้ฟังอยู่ ก็ตามที่ วันนี้เราก็จะลงจากแพแล้วนะครับวันที่2เดี๋ยวต่อไปก็จะ นั่งรถไป ไม่ใช่นั่งรถสิขี่รถไป อะไรนะเลาด้าแอร์ไปดูซากเครื่องบินตก นะโอเค
พี่เอ๋ฝากแพพี่เอ๋หนะครับ
ครับผม
เอาฝากแพ้พูดเลยพูดเลย
ผมจะพูดไง
ผมมีเพจไง
อ๋อ
แพชื่ออะไรครับ
แพไต่เอน้ำเออครับ
ครับผม
search ยังไง search เจอยังไง
เข้าไป
search ว่าอะไร
เข้าไปเลยครับไต่เอน้ำเออ
ไต่เอน้ำเออ search ใน YouTube ก็ได้มีคนลงไว้เยอะ บอกเลยว่าแพสบายแพ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยแม่ครัวทำดีมาก
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ บนที่ทำการนะครับอุทยานแห่งชาติภูเตยนะครับผมก็เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปบนจุดที่เครื่องบินเราได้แอร์ตกนะครับ ก็ได้ข่าวจากทางอุทยานว่าไอพิพิธภัณฑ์อ่ะก็อยู่ข้างบนแล้วเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค แล้วก็ไม่แน่ถ้าเวลาเหลือเราก็อาจจะเลยไปตะเพินขี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดเพราะว่าเราใช้บัตรเดียวกันได้ รถ20แล้วก็คน20นะครับผมในการเป็นค่าเข้าไปนะของอุทยานครับผม
Just another shoe shine, they say. Found the treasure of forest land. Made it one trip day. Tell me, are you sleeping now? Babe, tell me you're not sleeping now. 'Cause you feel it. Tell me that you're waking up now. 4 times in. Tell me that you're waking up now.
โคนเกือบเข้าป่าแล้วเมื่อกี้
ตายโห
ไปเปิดคันเร่ง
เปิดคันเร่งเยอะไงไม่เคยขับ
ไม่ได้โคนต้องค่อยต่อไปให้ล้อมันดูดตัวไม่งั้นแม่ง
แมดเลยเมื่อกี้
แอบห่วงมีฤทธิ์ไง
<laughs>
ไปได้ครับผม
อ๋อถ้าเป็นทางแห้งเนี่ยเลือกข้างบนก็ได้ครับไม่ต้องเลือกข้างล่างไม่ต้องเลือกในร่องมันในร่องมันขรุขระมากเลือกข้างบนครับ แต่ถ้าเป็นโคลนให้เลือกร่องนะร่องลึกครับถ้าเป็นโคลนนะ
เป็นโคลน
เพราะว่าถ้าคุณอยู่ข้างบนคุณกัดคุณสไลด์ได้ให้เอาโคลนล็อกไว้แต่ถ้าเป็นพวกหินอย่างเงี้ยให้อยู่ในบนสันๆไว้ เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันจะเป็นกรวดพอเราเปิดบางทีมันก็ฟรีด้วยอะไรด้วย ตาไปในทางที่เราจะไปอย่าไปมองไอ้ทางที่น่ากลัวอย่าไปมองไอ้หลุมที่เราไม่โอเคว่าเราจะไม่ไปแล้วเราไปมองมันจะพาเราไปแค่นั้น
Summer's just a minute away. Sleeping in the clouds all day.
โอเคครับนี่ก็ถึงจุดที่ จุดตกนะครับของเครื่อง Lauda Air นะครับผม ก็จะมีสารมีอะไรนะครับโดยชิ้นส่วนก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ มีรอยไหม้มีรอยอะไร คือให้เราเห็นเลยล่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ กลางป่าไผ่ ไผ่ก็เบียดไปเบียดมา ก็ บิวได้ดีมากครับ
Tell me you're not sleeping now. Cross street feeling. Tell me that you're waking up now. What time is it? Tell me that you're waking up now.
เพราะตอนแรกกูก็วางใจเพราะว่า
รู้ยังต้องเปลี่ยน
ตอนนี้ภาพตัดไปที่นี่แล้วนะครับ
ไอ้หินไม่เท่าไหร่อะไอ้ดินเนี่ย
พาร์ท การล้างรถนะฮะ
แค่ทีเดียว แต่นับถือจริงๆต้องตรงนี้เลยเดิมๆ
พี่บอย
นี่คือเช้าวันที่3นะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเก็บของกันหมดแล้ว แล้วก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาที่กลุ่มเรานะแล้วก็ถามว่า เมื่อคืนตอนตี 3มีใครเดินผ่านเต็นท์หนูไหมคะ ใครจะเดินตอนตี 3วะ เนี่ย นี่ก็เลยถามกันอยู่ว่าได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
It all starts with a seed, an open hand from you to me. Simple expression what we could be, giving each other just what we need. It all starts with a smile, an invitation to stay a while, a little step towards that extra mile.
เขาเล่นเป็นเอนดูโรเลยอะ
Rediscover that inner child.
จะเข้าดีไหม
จะกลัวทำไม
ไอ้ร้านมันกลัวงู
ลุยลุยลุย
เมื่อเช้าเดินมาก่อนแล้วเหรอ
ใช่พี่
To last the night till the sunlight comes. It all starts with a thought that supersedes things that can be bought. Seeking together what should be sought, better than the best thing that I have got. It all starts with a hand, open and ready to help me stand. Looking for places where we can plant a seed in the soil of fellow man. Yeah,
ลักษณะ
oh, you got me feeling free to be everything I was made to be. And you got me feeling strong to last the night till the sunlight comes. Oh, you got me feeling free to be everything I was made to be. And you got me feeling strong to fight till that night is gone and the daylight comes. Before a seed to grow, it has to die. And a helping hand demands sacrifice. But brother, when those roots grow, and sister, when that green will show, well, that's when you know it was worth the price. Woo! That's right.
It all starts with a seed. Yeah.
ครับ
เมื่อกี้ยังไงนะบ๊อบที่เข้าไปอ่ะ
ก็เมื่อกี้ตามรถเจ้าหน้าที่เข้าไปจะไปเข้าตกสไลเดอร์ ปรากฏว่าเขาได้คุยกับเขาเขาก็บอกว่า ผมเข้ามาดูช้างจะมาไล่ดูนี่มันไปหรือยังเมื่อคืนมันไปที่พี่นั่นแหละที่พี่นอนกันอยู่นะผมมาเข้าไปไล่เองเมื่อคืนที่เราได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอ่ะ
อ๋อ ของแท้
ผมกูคิดอยู่แล้วว่า
ก็ตามที่คุยกันกับพี่ผู้หญิงคนนั้นนะครับ
กูไม่ได้คิดว่าผีกูคิดว่าสัตว์
ที่เขาได้ยินเนาะ
น่าจะมีสัตว์
ก็คือตอนนี้ถึงบางอ้อแล้วว่าสาเหตุคืออะไร
อ่า ก็คือเมื่อกี้ก็เถียงกันอยู่ว่า อาถรรพ์หรือสัตว์
อ่า
แต่ผมว่ามุ่งไปทางสัตว์เพราะหมามันเห่า
ใช่
ผมก็ว่าสัตว์แต่ไม่รู้สัตว์อะไร แต่ปรากฏว่ามันเป็นช้าง <laughs> ก็คือเข้าใกล้ในพื้นที่เรามากเลยคือที่เรากางเต็นท์เลยอ่ะ
สัตว์ใหญ่เลยอ่ะ
ข้างหลังเราเลยใช่ไหม
ข้างหลังเราเลยกูได้ยินเสียงแล้วกุบกับกุบกับ
เปล่าเมื่อคืนพี่บอลง่วงๆพี่เดินสวนช้างหรือเปล่า แบบกำลังแบบ
เดินไปฉี่
เมายาแก้แพ้อยู่ไง <laughs> สวนช้าง
อ๋อแสดงว่าช่วงนี้ช้างลงจริงด้วย
ก็สไลเดอร์มันปิดแน่นอน
An invitation to stay a while. A little step.
บอกว่าเรามาแวะสักหน่อยครับ จริงๆตรงเนี้ย ช่วงปี54ก็คือว่าบ้านผมอะ ได้บ้านเช่าอยู่แถวนี้ เนาะหมู่บ้านสำหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังข้างหลังนะครับ ก็คือมาเยี่ยมแล้วก็มีคุณลุงกับคุณป้านะครับป้านำ โอเคที่เขาดูแลพวกผมก็เลยกลับมาเยี่ยมสักหน่อย เนาะแล้วก็อะไรก็เปลี่ยนไปเยอะสมัยก่อนตรงนั้นเป็นแค่แบบลำธาร เล็กๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเป็น ฝายเก็บน้ำของอบต.เขา ก็วันหลังนะครับอาจจะมี พาที่เรามาที่นี่โดยเฉพาะเนาะมาโดดน้ำเล่น น่าสนใจ
ลูกใต้ใบ
จ้ะเอาไปต้ม ให้ได้สามส่วนให้ได้หนึ่งส่วน
อ๋อ
ต้มกินแต่ว่าขมมากคือตัวนี้
เป็นยาเป็นยา
สมุนไพรก็อย่างเงี้ยนะ
สมุนไพรค่ะเอาทั้งรากนะเขาเรียกว่าเอาทั้งห้าเอาทั้ง
อืม
เนี้ยถอนให้หมดเลย ล้างน้ำ
อืม
กินไม่ได้นะครับ
นานๆกลับ
To be everything I was made to be, and you got me feeling strong.
ใช่
เทรดกันไม่ได้ขาย
เทรดกันไม่ได้ขายคือที่นี่จะมีการปลูกข้าวแบบปลูกข้าวของคนกะเหรี่ยงปลูกแค่เฉพาะที่ตัวเองกินรายปี แล้วก็จะมีที่หนึ่งเขาเป็นโรงสีอะ
ลงสีกลาง
โรงสีกลางเขาก็จะรับข้าวมาแต่ว่าเขาจะแบ่งข้าวปันส่วนไปโดยที่ไม่ต้องใช้ตังค่าสีค่าอะไรเลยก็ปันส่วนไปข้าวได้มาก็เป็นข้าวที่อยู่ในยุ้งรายปีก็กินกันเป็นปีก็คือพูดง่ายๆปลูกข้าวไม่ได้ขายปลูกข้าวเพื่อยังชีพใช่ก็คือแบบนี่แหละธุรกิจเศรษฐกิจพอเพียงของจริง
ข้าวไว้กินเอง
Helping hand demands sacrifice. But brother, when those roots grow, and sister, when that green will show, well, that's when you know it was worth the price. Woo! That's right.
โอเคครับก็ ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม นี่ ก็โดยรวมเนาะทริปนี้ ถ้าให้ประเมินก็แอบสำหรับอินเตอร์เนาะก็แอบหนักกว่าที่คิด มันก็ดู มี เขาเรียกอะไรอะเส้นทางที่แตกต่างกันเยอะอยู่ก็คือได้ครบทุกรสเลย ก็ถือว่า จริงๆคนมาวันที่2อย่างน้องนัทน้องแพรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้ ไม่ถือว่าพลาดนะแต่ว่าก็ พลาดแหละพลาดแพร ก็ถือว่าพลาดความสบายไปเจอความลำบาก เจอฝนนิดหน่อยตอนนี้ ใช้เวลาเราออกจากที่พักประมาณเที่ยงเนาะ ถ่ายรูปกันตอนนี้ถึงประมาณ6 โมง ก็โอเคอยู่ครับเพราะว่า ขากลับค่อนข้างเหนื่อยเราก็จะพักกันบ่อยหน่อย โอเค ก็ ถือว่าสนุกเนาะทริปคลิปหน้าเราจะไปไหนหรือว่าจะทำอะไรกันก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โอเคส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ
See, yeah. It all starts with a seed in your hand, a seed in the ground. Seems so simple, but so profound. Just a seed. So don't reject it, neglect it.